ความเชื่อเดิมๆเกี่ยวกับการใช้ภาษาในการสื่อสารในโลกออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในไลฟ์สดหรือว่าในคลิปวิดีโอ ครูแหม่มเนี่ยเป็นคนหนึ่งนะคะที่เคยมีความเชื่อว่าให้เราใช้ภาษาท้องถิ่น หรือว่าภาษาบ้านเกิดของเราเอามาสื่อสารกับคนในโลกออนไลน์ แล้วจะดีถูกไหมคะ เพราะว่าอะไรมันเหมือนกับว่าเป็นการสร้างตัวตนให้คนจดจำในภาษาที่เราใช้ หรือว่าในการแต่งตัวหรือสีอะไรก็แล้วแต่เนอะมันก็คือการสร้างการจดจำถูกไหมคะครูแหม่มเคยเชื่อแบบนั้นจริงๆ แล้วก็เคยสอนคนแบบนี้ด้วย จนวันหนึ่งครูแหม่มไปเรียนรู้ แล้วได้รู้มาใหม่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะทุกคน ถ้าวันนี้ อยากให้ทุกคนลองเอ่อนึกดูนะคะว่าลูกค้าของคุณเนี่ยเป็นใคร อยู่ที่ไหนบ้าง ถ้าสมมุติว่าลูกค้าของคุณเนี่ยเป็นคนไทยที่อยู่ทั่วประเทศไทยเลย แล้วคุณใช้ภาษาท้องถิ่นของคุณสื่อสารในออนไลน์ และคนที่อาจจะเป็นคนกรุงเทพหรือว่าอยู่ภาคกลางเนี่ย แล้วเขาฟังภาษาบ้านคุณไม่ออก แต่เขาอยากจะซื้อสินค้าชิ้นนี้ คุณคิดว่าเขาจะซื้อคุณหรือเปล่า ถ้าหากว่ามีคนเหมือนคุณเนี่ยขายสินค้าเหมือนกันเลย ตัวเดียวกันเลย แต่คุณใช้ภาษาท้องถิ่น ตัวอย่างสมมติว่าเป็นภาษาใต้แล้วกัน แม่ครูแหม่มก็เป็นคนใต้นะ คนสุราษฎร์ ก็พูดภาษาใต้ และแต่ครูแหม่มยังฟังภาษาใต้ไม่ออกเลยขนาดแม่เป็นคนใต้ เพราะว่าเราเนี่ยเกิดที่กรุงเทพโตที่กรุงเทพนะคะ ก็มีบ้างเคยตอนเด็กๆไปอยู่ที่สุราษฎร์ แต่ว่าก็แป๊บเดียวแล้วก็กลับมา ก็คือยังพูดภาษาใต้ไม่เป็น ฟังก็ไม่รู้เรื่อง ฟังรู้เรื่องเป็นบางคำ เพราะว่าบางคำเนี่ยก็ไม่ได้เหมือนกับคนกรุงเทพใช้เลย เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณใช้ภาษาท้องถิ่น หรือว่าภาษาบ้านเกิดของคุณเอาออกมาสื่อสารกับคนบนโลกออนไลน์ คุณก็จะได้เฉพาะคนที่ฟังคุณรู้เรื่องเท่านั้น แต่ถ้าเป็นคนที่เขาอยากซื้อ แต่ฟังคุณไม่รู้เรื่อง คุณก็ไม่สามารถที่จะขายเขาได้นะคะ เท่ากับว่าคุณจะพลาดโอกาสในการขายกับลูกค้าคนนี้เลย แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าลูกค้าคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นลูกค้าที่กลับมาซื้อคุณซ้ำๆซ้ำๆก็ได้ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เปลี่ยนความเชื่อใหม่เลยว่าการที่เราจะออกมาขายออนไลน์หรือว่าสร้างตัวตนบนออนไลน์นะคะ ให้ใช้ภาษากลางเท่านั้น ภาษาที่คนทั่วประเทศใช้ เพราะทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนก็ฟังรู้เรื่อง ถ้าเราใช้ภาษาใดภาษาหนึ่งที่เราสื่อสารออกไป คุณจะพลาดลูกค้าที่เขาฟังคุณไม่เข้าใจแน่นอนเลย ถ้าหากว่าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ พิมพ์ว่ามีประโยชน์ ครูแหม่มสอนตัดต่อสวัสดีค่ะ